せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ นิยายเรื่องนี้ นางร้ายยืนหนึ่ง บทที่ 113 ชิงลี่หันไปพยักหน้าให้ไปจิ้ง เป็นเชิงว่าเธอไม่เป็นอะไร ก่อนจะเข้ามาภายในบริเวณห้องขัง เธอยื่นขวดหยกเล็กในมือให้อีกฝ่ายดม แล้วจึงถอยหลังออกมา รอคอยให้อีกฝ่ายได้สติ เมื่อตานเย่ค่อยๆลืมตาขึ้น จึงพบเด็กสาวหน้าตางดงามผู้หนึ่ง ยืนอยู่เบื้องหน้าตน นางไอโคลกโคลกพลางสำรวจรอบด้าน จึงได้รู้ว่ายามนี้นางอยู่ในคุกใต้ดินของฝ่ายศัตรูทว่าไร้สีหน้าหวาดกลัวแม้แต่กระผีกเดียว ตานเย่แค่นเสียงหัวเราะ รอยยิ้มเหยียดของนางทำให้จิ่นเวยหงที่ยืนสังเกตการอยู่ด้านนอกขบฟันกรอด แม้จะอยู่ในสภาพเช่นนี้ แต่ก็ไม่สามารถลดแววถือดีบนใบหน้านั้นได้แม้แต่น้อย นางหรี่ตามองเธออย่างพิจารณา ไม่ต่างจากเธอที่กำลังพิจารณาอีกฝ่ายอยู่เช่นกัน สองสายตาประสานกัน อย่างไม่มีผู้ใดยอมลงให้กัน ก่อนที่ชิงลี่จะแค่นเสียงหัวเราะในลำคอทำเอาตานเย่คิ้วกระตุก นางเอ่ยถามเสียงตวัดแหลมอย่างไม่พอใจ เจ้าหัวเราะอะไร เปล่า ชิงลี่ทำปากแบ้ ยักไหล่สบายๆ นึกดีใจที่เด็กสาวคนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นคนอารมณ์ร้อน ยั่วยุได้ง่ายดาย ฮึหัวเราะให้พอเถิด ประเดี๋ยวพวกเจ้าก็จะไปปรโลกกันหมดแล้ว พวกเจ้าจะไม่เหลือรอดสักชีวิต อ้อ อาศัยพิษหนอนโลหิตของเจ้านะหรือ ชิงลี่เลิกคิ้วถาม รอยยิ้มพลันเลื่อนหลุดออกจากใบหน้าตาลเย่ ดวงตาเบิกกว้างตื่นตะลึง พวกมันรู้ได้อย่างไร กระนั้นใบหน้าตื่นตระหนก ก็พลันกลับคืนสู่ความถือดีเช่นเดิมอย่างรวดเร็ว เมื่อเด็กสาวนึกขึ้นได้ว่า อย่างไรต่อให้อีกฝ่ายจะล่วงรู้แล้วก็ตามว่า นางใช้หนอนพิษโลหิตกับทหารสอดแนมทั้ง10คนนั้น ก็ใช่ว่าจะแก้ไขรักษาทัน ไม่สิ ต้องกล่าวว่าพวกมันไม่มีทางรู้วิธีรักษาพิษหนอนโลหิตเป็นแน่ ผู้ที่รู้จักพิษชนิดนี้มีน้อยเสียยิ่งกว่าน้อย หากตลอดมาไม่ได้มารดาเป็นผู้ถ่ายทอดวิชาให้โดยตรง แม้แต่นางเองบางทีก็อาจจะไม่รู้จักพิษชนิดนี้ด้วยซ้ำ ยามนี้พิษหนอนโลหิตก็คงแพร่ไปทั่วค่ายหลินกังแล้ว เพียงแต่พวกลิงสมองกลวงพวกนี้ยังไม่รู้ตัวเท่านั้น รอเวลาฟักไข่ก่อนเถิด ใช่ พิษหนอนโลหิตของข้าที่เอาไว้จัดการกับพวกชอบสอดเรื่องผู้อื่นอย่างไรเล่า พวกมันมีบุญยิ่งนักที่ได้ลิ้มลองหนอนที่น่ารักของข้า เป็นอย่างไร ทหารหน้าโง่ของพวกเจ้าก่อนตายสนุกสนานมากใช่หรือไม่ ฮ่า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 เสียงหัวเราะแหลมก้องสะท้อนในคุกใต้ดิน นายกองสีกำหมัดแน่น นึกถึงทหารสอดแนม ซึ่งเป็นคนของเขาที่สิ้นใจตายอย่างทรมาน ทว่าผู้ลงมือกระทำกลับกำลังหัวเราะร่าอยู่ตรงหน้าเขา เจ้านางมารชั่ว นายกองสีชักดาบยาวของตนเองออกมาจ่อคอเด็กสาวที่ยังคงหัวเราะไร้ความหวั่นเกรงต่อคมอาวุธ นายกองสีโปรดระงับอารมณ์ด้วย นางร้ายสาวเอ่ยเตือนเสียงต่ำ เธอยังต้องใช้ประโยชน์ของเด็กสาวคนนี้เพื่อแลกเปลี่ยนกับอีกฝั่งอยู่ ชิงลี่ถอนหายใจเฮือก เธออุตส่าห์ห้ามไม่ให้จินเวยหงเข้ามา เพราะกลัวจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นี่แหละ ลืมไปว่านายกองสีก็เป็นลูกน้องคนสนิทของขุนพลจินผู้อารมณ์ร้อนเหมือนกัน นางสมควรตาย มือของชายหนุ่มสั่นจนบาดลำคอของนางเป็นแผล ในตาทั้งสองของเขาแดงก่ำ ชิงลี่ส่ายหน้าไปมา พลางค่อยๆดันดาบของเขาลงด้วยนิ้วชี้ ให้นางตายด้วยคมดาบงั้นหรือ ท่านจะเมตตานางเกินไปแล้วกระมัง ชิงลี่หันไปพยักหน้าให้สัญญาณหานตง ชายหนุ่มก้าวขึ้นหน้ามาใกล้เด็กสาวที่ถูกตรึงอยู่ตรงผนัง ก่อนจะล้วงเอาขวดสีดำสนิทออกมา เจ้าจะทำอะไร ตานเย่มุ่นหัวคิ้ว สีหน้าแฝงแววระแวดระวัง สัญชาตญาณบอกนางว่าเด็กสาวผู้นี้อันตรายกว่าเจ้าลิงสมองกลวงที่เอาดาบจ่อคอนางมากนัก ข้าเพียงต้องการให้เจ้าได้ลิ้มลองรสชาติหนอนพิษที่เจ้าใช้ทำร้ายผู้อื่นมาตลอดชีวิตดูบ้างก็เท่านั้น ชิงลี่เอ่ยด้วยรอยยิ้มหวาน หานตงบีบคางตานเย่กรอกบางสิ่งบางอย่างลงปากนางอย่างไม่ปราณี เด็กสาวไม่มีทางเลือกจำต้องกลืนบางสิ่งลื่นๆลงคอไป แคกแคกแคกตานเย่ไอสำลักจนใบหน้าแดงก่ำก่อนที่นางจะเผยรอยยิ้มกว้างแล้วเปล่งเสียงหัวเราะแหลมก้องราวกับกำลังขบขันเป็นอย่างมาก ฮึข้ารู้จักหนอนพิษเป็นอย่างดีนับตั้งแต่อายุยังไม่ถึง5 ขวบ เจ้าตั้งใจจะใช้พวกมันทำร้ายข้าไม่น่าขันไปหน่อยหรือชิงลี่แย้มยิ้มราวกับเป็นสิ่งที่เธอคาดไว้อยู่แล้วว่าอีกฝ่ายจะต้องคิดเช่นนี้ หมองูยังตายเพราะงูแล้วเหตุใดผู้เลี้ยงหนอนพิษอย่างเจ้าจะตายเพราะมันบ้างไม่ได้ฉับพลันตานเย่ก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่กำลังเคลื่อนไหวในกายของนางก่อนที่ความปวดเสียดจะแล่นวาบขึ้นมากลางหน้าอกกระทันหัน เป็นไปไม่ได้ นี่มันหนอนพิษชนิดใดกัน เจ้า ตานเย่อาเจียนออกมาเป็นลิ่มเลือด กลิ่นเหม็นคาวราวกับปลาเน่า พระชายารอง หานตงเอ่ยทักท้วง ด้วยนึกกังวลว่าเด็กสาวตรงหน้าจะสิ้นใจตายไปเสียก่อน รู้แล้วนะข้าก็แค่หยอกนางเล่นเท่านั้น ชิงลี่พูดปัดอย่างรำคาญที่ถูกขัดจังหวะกลางคัน หานตงเห็นว่าเด็กสาวรับปากแล้ว แม้จะตอบแบบขอไปทีก็ตาม แต่ชายหนุ่มก็ไม่ได้ขัดขวางการเล่นสนุกของนางอีก เพียงถอยออกมายืนเงียบเชียบ กลับกลายเป็นนายกองสีเสียอีก ที่มองพระชายารองผู้นี้ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง นายทหารกลืนน้ำลายเหนียวลงคอ ยังดีที่เขาเชื่อฟังขุนพลจินที่บอกให้ทำดีกับเด็กสาวผู้นี้ให้มาก ไม่เช่นนั้น สักวันอาจกลายเป็นหนูทดลองพิษของนางก็เป็นได้ ด้านฝั่งในป่าลึก บรรยากาศยังตึงเครียดย่ำแย่ยิ่งกว่า เมื่อตัวแทนชนเผ่าทั้ง17มีใบหน้าดำคล้ำไม่พอใจกับข้อโต้เถียง ให้พวกข้าถอยออกจากหมู่บ้านก่อนตะวันตกดินหรือ รุ่ยเขอย้อนถามอีกฝ่ายเสียงสูง เขาสละชีพคนของตนเองนับสิบเพื่อบุกชิงหมู่บ้านหน้าด่านมาได้ ยังไม่ทันเสพสมกับชัยชนะสักกระพีก กลับมีคนมาบอกให้เขาคืนพวกมันไปเสียเฉยๆนะหรือ ทั้งยังเพียงเพื่อแลกกับชีวิตเด็กสาวโง่เง่าที่วางแผนเอาตัวเองไปนอนให้เสือคาบผู้นั้นเพียงคนเดียวอีกด้วย ถูกต้องติ่งเหยาซึ่งอยู่ภายใต้หมวกม่านสีดำกล่าวเสียงเรียบไร้ร่องรอยความลังเลแม้เพียงนิดทำเอาใบหน้ารุ่ยเขอขายแววขุ่นขึง ท่านนักทำนายข้าเข้าใจว่าท่านย่อมเป็นห่วงบุตรสาวแต่จะให้เสียสละมากเช่นนี้เพื่อปกป้องคนเพียงคนเดียวเช่นนั้นนะหรือ ข้าย่อมเป็นห่วงนางแต่ที่ข้าบอกให้ท่านคืนหมู่บ้านไปมิใช่เพราะต้องการช่วยตานเย่เท่านั้นเหตุผลสำคัญคือเพื่อหยุดยั้งไม่ให้พวกมันเปิดศึกกับฝ่ายเราเต็มรูปแบบขณะที่พวกเรายังไม่พร้อมตามแผนการนางรู้ดีว่ายามนี้พวกนางและชนเผ่าเสรีทั้งหมดเหมือนจะเกาะกลุ่มกันเป็นพันธมิตรดิบดีทว่าเอาเข้าจริงแล้วความสัมพันธ์เปราะบางนักคงจะเป็นการฉลาดน้อยหากจะกล่าวออกไปอย่างมาดมั่นว่าสามารถต่อกรกับกำลังทหารที่ฝึกมาอย่างเข้มแข็งของพวกมันได้สิ่งที่นางพยายามทำมาตลอดคือการทำให้แคว้นเกาจิ้นเข้าใจว่าพวกนางเป็นเพียงกลุ่มชนนอกรีตหรือกลุ่มโจรเถื่อนกระจอกกลุ่มหนึ่งหาใช่ปัญหาสำคัญที่ต้องกำจัดเร่งด่วนไม่แต่หรุยเคอกลับทำวิธีตรงข้ามโดยสิ้นเชิงด้วยการไปกระตุ้นความกระหายเลือดของพวกมันโดยการบุกยึดหมู่บ้านหน้าด่านเสียได้ผู้ใดกันแน่ที่โง่เง่า แต่ว่ากันตามจริงแล้ว แม้บุตรสาวของนางจะประมาทจนพลาดท่าทำให้พวกมันจับตัวไปได้ทว่าจะให้ดูอย่างไร แผนการของตานเย่ก็ฉลาดกว่าสิ่งที่หลุยเขอทำอยู่ดี นางก็พอรู้อยู่หรอกว่าชนเผ่าเมียนนั้นเป็นพวกใช้กำลังมากกว่าสติปัญญา นางเองก็หาได้ไว้วางใจพวกมันเต็มที่ แต่ก็ไม่คิดเช่นกันว่าพวกมันจะเผยสันดานโง่ดักดานออกมารวดเร็วกว่าที่คิดถึงเพียงนี้ เท่าที่ข้าจำได้ ครั้งที่แล้วพวกเราไม่ได้ตกลงกันไว้เช่นนี้ ติ่งเหยาเอ่ยขึ้น เพื่อย้ำความผิดพลาดของพวกเขาที่กระทำตามอำเภอใจ หลุยเขอเงียบไปนิด เนื่องจากเป็นความจริงที่คราวที่แล้วพวกเขาทั้งหมดลงความเห็น ยอมตกลงกันไว้เรียบร้อยแล้ว แต่เขาเบื่อกับการอดทนรอเต็มที่ คนของชนเผ่าเมียนนั้นมีกฎและคติประจำชนเผ่าคือ หากต้องการสิ่งใดก็ให้ใช้พละกำลังของตนไขว่คว้ามาให้จงได้ แต่ไรมาพวกเขาล้วนเชิดชูผู้แข็งแกร่งดูเบาผู้อ่อนแอ วันหนึ่ง บิดาของเขาซึ่งเป็นผู้นำเผ่ากล่าวว่าจะเข้าร่วมพันธสัญญากับอีก16ชนเผ่าเพื่อร่วมมือกันแย่งชิงดินแดนฝั่งใต้ เขาได้ฟังบิดาพูดเช่นนั้นก็ใจเต้นแรงต้องการประกาศศักดาสายเลือดอิสระของพวกเขาให้พวกชาวเมืองจอมเจ้าเล่ห์และเอาแต่กดขี่แบ่งแยกพวกเขาได้รับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของพวกเขาเสียบ้าง ไม่คิดเลยว่าผู้ที่ริเริ่มทุกสิ่งคือสตรีบอบบางที่ไม่เคยเปิดเผยใบหน้าผู้หนึ่งเช่นนี้ และเขาก็ทำอะไรไม่ได้ แม้แต่ผู้อาวุโสของชนเผ่ายังห้ามไม่ให้ดูหมิ่นนางเป็นอันขาด หลุยเขอได้ยินมาตั้งแต่เล็กถึงความยิ่งใหญ่และลึกลับของชนเผ่าสร้างเหิงสำหรับคนนอกด่านอย่างพวกเขาแล้ว นักทำนายของชนเผ่าสร้างเหิงไม่ต่างจากเทพเจ้าที่หยั่งรู้ฟ้าดิน เฮ้อ นักทำนายฟ้าดินบ้าบอนะสิ ในสายตาหลุยเขอแล้ว ให้มองอย่างไร นางก็เป็นแค่สตรีบอบบางผู้หนึ่งที่ไม่ยอมแม้แต่เปิดเผยใบหน้าตนเองด้วยซ้ำ ทั้งยังเอาแต่บอกให้พวกเขาหดหัวอยู่ในกระดอง รอแล้วรอเล่า จนไม่รู้ว่าอีกกี่สิบปี จึงจะได้เริ่มสิ่งที่พวกเขาต้องการ ท่านนักทำนาย ท่านยังคงปณิธานตามเดิมอยู่หรือไม่ หรือว่าท่านเหน็ดเหนื่อยเกินไปเสียแล้ว หลุยเคอระวังปากเจ้าด้วย โปเปียวขมวดคิ้วแน่นอย่างไม่ชอบใจ เมื่อน้ำเสียงของหลุยเขอนั้นบ่งบอกว่าไม่ได้เคารพนายท่านสักนิด ติ่งเหยาโบกมือเล็กน้อย นางบิดกายหันหน้าไปยังทิศทางต้นเสียงของหลุยเคอ ก่อนจะกล่าวเสียงเรียบ แต่ชัดถ้อยชัดคำ ตั้งแต่วันที่ข้าเห็นหมู่บ้านของตนเองถูกทำลาย เห็นเพื่อนพ้องถูกฆ่าฟันตายตกลงต่อหน้า ถูกบีบคั้นจนต้องสังหารบุตรสาวในไส้ของตนเองกับมือ ไม่มีวันใดที่ข้านอนหลับโดยไม่จินตนาการถึงความยับย่อยอัปรีของพวกมัน ข้าต้องการให้พวกมันตายอย่างทุกข์ทรมาน ต้องการเห็นพวกมันถูกยมทูตลากลงนรกขุมที่ลึกที่สุด ดวงวิญญาณถูกกักขังไว้ในความมืด ไม่อาจไปผุดไปเกิดได้ตลอดกาล นี่ก็คือปณิธานเพียงหนึ่งเดียวของข้า ทั้งห้องเงียบกริบและเต็มไปด้วยบรรยากาศบีบคั้น ซึ่งแผ่ออกมาจากร่างสตรีเพียงหนึ่งเดียวที่นั่งอยู่ตรงตำแหน่งประธานทว่าคล้ายกับติงเหยายังไม่พอใจ นางหันมาเอ่ยเสียงหนักแน่น ราวกับต้องการส่งข้อความนี้ให้เขาโดยเฉพาะ และข้าจะไม่ให้อภัยผู้ที่ขัดขวางเส้นทางของข้า ไม่ว่ามันผู้นั้นจะเป็นใคร หรือจะกระทำไปด้วยความตั้งใจ หรือเพียงเพราะความโง่งมของมันก็ตาม การรอคอยของชิงลี่มาถึงอย่างรวดเร็วกว่าที่คาด เพียงหนึ่งชั่วยามถัดมา ทหารค่ายก็รีบรุดมาแจ้งว่าพวกมันได้ถอนกำลังออกจากหมู่บ้านจนหมดสิ้นแล้ว ทั้งยังฝากข้อความทิ้งเอาไว้อีกด้วยว่าให้นำเด็กสาวมาส่งคืนณบริเวณด่านชายแดน ซึ่งไม่ใช่พื้นที่มุมอับ หรือว่าดูมีลับลมคมในแต่อย่างใด พวกเขาจึงไม่ได้คัดค้านหรือเปลี่ยนสถานที่ทว่าทุกอย่างช่างดูตรงไปตรงมา ทั้งยังรวดเร็วปุบปับ เสียจนพวกเขาอดนึกระแวงไม่ได้ว่าจะเป็นกับดักของพวกมันหรืออย่างไร แม้แต่ชิงลี่เองก็นึกสงสัยไม่ต่างกัน หรือฝั่งนั้นกำลังคิดทำอะไรอยู่ ไม่ใช่กับดักหรอก จิ้งอ๋องเอ่ยขึ้น เรียกความสนใจของทุกคนให้หันไปมอง สายตาของทุกคนรอคอยให้เขาอธิบายต่อ แต่ชายหนุ่มกลับนิ่งเงียบไม่เอ่ยคำใดออกมาอีก ทำเอาพวกเขาคิ้วกระตุก แล้วจะพูดยั่วให้ผู้อื่นอยากรู้ขึ้นมาทำไม ข้าเห็นด้วยกับจิ้งอ๋อง ภายในหนึ่งชั่วยามอันฉุกละหุกนี้ พวกมันไม่มีทางคิดวางแผนกับดักอะไรเอาไว้ได้ ในความคิดของข้าคือ พวกมันต้องการจบสถานการณ์นี้ให้รวดเร็วที่สุดต่างหาก การส่งคืนคนให้จิ้งอ๋องไปกับข้าก็แล้วกัน เจ้าหมินฉายเอ่ยขึ้นเสร็จสรรพ เขาไม่ต้องการให้ขุนพลจินหรือคนของอีกฝ่ายไปด้วย เนื่องจากตระหนักดีถึงความวู่วามและโมโหร้ายของเขา เมื่อรวมเข้ากับความแค้นที่คนของค่ายหลินกังมีต่อเด็กสาวผู้นั้นแล้ว ก็ยิ่งไม่ควรเสี่ยง ขุนพลจินและจินเวยหงใบหน้าคล้ำลงอย่างไม่พอใจนักทว่ายังมีคนที่ไม่พอใจยิ่งกว่าสองพ่อลูก นั่นก็คือเด็กสาวเพียงคนเดียวในกระโจมนั่นเอง ชิงลี่ยกมือขึ้นสูง พลางกล่าวชัดถ้อยชัดคำ ข้าจะไปด้วย ไม่ได้ ไม่ได้ เสียงบุรุษสองคนกล่าวขึ้นแทบจะพร้อมกันนั้นนำมาซึ่งความเงียบวังเวงทั้งที่ภายในกระโจมอัดแน่นไปด้วยบุรุษร่างโตนับสิบชีวิตยามนี้พวกเขาต่างพร้อมใจกันหุบปากเป็นเบื้อใบ้มองสลับไปมาระหว่างจิ้งอ๋องกับผู้บัญชาการเจ้าที่มักก่อให้เกิดบรรยากาศแปลกประหลาดขึ้นระหว่างการหารือก่อนที่สายตาทั้งหมดจะเลื่อนมาหยุดลงตรงเด็กสาวที่อยู่ตรงกลางระหว่างบุรุษทั้งสองชิงลี่ชะงักเมื่อถูกปฏิเสธอย่างเฉียบขาดจากสองเสียงแต่เธอก็ยังคงยืนยันชัดเจน ข้าจำเป็นต้องไปพวกมันเจ้าเล่ห์ทั้งยังเชี่ยวชาญการใช้พิษทำร้ายผู้อื่นยามนี้มีเพียงข้าเท่านั้นที่เชี่ยวชาญด้านนี้ที่สุดชิงลี่กล่าวอย่างเป็นเหตุเป็นผลทั้งที่ในหัวนั้นกำลังคิดถึงเรื่องเดียวเท่านั้นคือเรื่องอะไรจะปล่อยให้สามีสุดที่รักของเธอออกไปเผชิญอันตรายเพียงคนเดียว ข้าจะอยู่ติดกับจิ้งอ๋องตลอดไม่ให้เป็นภาระผู้อื่นเด็ดขาดว่าแล้วชิงลี่ก็เอนกายเข้าไปประชิดสามีราวกับกาวเหนียวหนึบก่อนจะล็อกแขนตัวเองเข้ากับเขาพลางเหลือบตาขึ้นกระพริบปริบๆให้ไปจิ้งนึกสงสารจนยอมอนุญาตเหล่าทหารบ้างก็หลุบตามองพื้นบ้างก็เงยมองฟ้าอย่างกระดากอายกับกิริยาออดอ้อนถึงเนื้อถึงตัวของพระชายารองผู้นี้แม้จะเป็นสามีภรรยากันแต่เด็กสาวผู้นี้ก็ช่างกระไรขุนพลจินถลึงตามองเจ้าบุตรชายที่บังอาจเบะปากใส่เด็กสาวที่เขาเคารพจินเวยหงต้องรีบเก็บงำสีหน้าเสมองทางอื่นด้วยกลัวโดนบิดาดุด่าต่อหน้าทหารนายกองนับสิบชีวิตให้ได้อับอาย ข้าไม่เจ้าหมิ่นฉายสอดปากขึ้นมาทว่าถูกเจ้าหยางจงผู้เป็นอากระทืบเท้าฉับพลันเมื่อเห็นว่าหลานชายตนกำลังจะออกอาการห่วงใยภรรยาผู้อื่นออกนอกหน้าอีกครา ข้าเห็นด้วยกับพระชายารองอย่างไรกันไว้ย่อมดีกว่ามาตามแก้ในภายหลังอีกทั้งจิ้งอ๋องก็มีฝีมือร้ายกาจสามารถปกป้องพระนางได้แน่ยามนี้ก็ได้เวลาแล้วข้าว่าพวกเรารีบไปกันเถิดกุนซือเจ้าเอ่ยขึ้นมาอย่างรู้จังว่าทุกคนเห็นด้วยดังนั้นจึงเป็นอันว่าชิงลี่ได้สมความปรารถนาในที่สุดเธอหันไปฉีกยิ้มเพลทำใจดีสู้เสือกับสามีที่ยังคงหรี่ตามองเธอด้วยความเย็นเยียบ เมื่อทุกคนเดินทางมาถึงหมู่บ้านแล้ว จึงพากันลงมาสำรวจคร่าวๆ ครั้งนี้พวกมันลงมือรุนแรงกันจริงๆ นายกองสีมองซากศพชาวบ้านและทหารค่ายหลินกังที่ถูกลากมากองไว้มุมหนึ่ง ไม่คิดเลยว่าทีแรกที่พวกมันลงมือจะเป็นหมู่บ้านหน้าด่านอันเงียบสงบ ทั้งยังเป็นมิตรกับพวกมันมาโดยตลอด ชิงลี่สังเกตโดยรอบ แม้พวกเธอจะอยู่ห่างออกมาจากบริเวณหมู่บ้านพอสมควร แต่ก็ยังแว่วเสียงก่นด่าสาปแช่งของชาวบ้านที่ลอยมาตามลม เจ้าหมิ่นชายและนายกองสีลอบมองเด็กสาวที่จ้องซากศพด้วยแววตานิ่งเฉยอย่างรู้สึกแปลกประหลาดในใจ หากเป็นสตรีทั่วไปคงเป็นลมหงายหลัง หรือไม่ก็วิ่งไปอาเจียนจนหมดไส้หมดพุงแล้วด้วยซ้ำ แต่นางไม่แม้แต่จะกระพริบตา ไม่สิ ต้องบอกว่าสีหน้านางไม่เปลี่ยนไปแม้สักนิดเลยด้วยซ้ำ ช่างน่าประหลาดจริง พวกเขาส่งคนออกลาดตระเวนโดยรอบ ก่อนจะปักหลักยืนรออยู่ตรงลานกว้าง ตามที่นัดแนะกันไว้ ผ่านไปเพียงชั่วอึดใจ ก็ปรากฏร่างในชุดหนังสัตว์โผล่ขึ้นมาจากพุ่มไม้ทีละคนสองคน บางร่างก็กระโดดผลุบออกมาจากบนต้นไม้สูง ราวกับเล่นกายกรรม เจ้าหมิ่นฉายและนายกองสีเกรงตัวขึ้นมาโดยพลัน เมื่อสำนึกขึ้นได้ว่าตนหาได้สังเกตหรือรับรู้ถึงการมีอยู่ของพวกมันเลยแม้แต่น้อย นี่มันเรื่องบ้าบออะไรกัน เจ้าพวกชนเผ่าป่าเถื่อนพวกนี้อำพรางกายได้ดีเกินไป หรือเป็นเพราะพวกเขาฝีมืออ่อนด้อยกันแน่ เหงื่อเม็ดโตผุดขึ้นบนใบหน้านายกองสี เขาลอบมองสีหน้าคนรอบกาย ก็เห็นว่ากระทั่งผู้บัญชาการเจ้ายังมีแววตื่นตะลึงพาดผ่านดวงตา มีเพียงจิ้งอ๋องและพระชายารองเท่านั้น ที่มิได้มีท่าทีแปลกใจแม้แต่น้อย จนได้แต่นึกสงสัยว่าสองสามีภรรยาคู่นี้ล่วงรู้อยู่แล้วว่าพวกมันหลบซ่อนอยู่ตามบริเวณ หรือเพียงกลบเกลื่อนสีหน้าได้แนบเนียนกันแน่ คนเล่า ผู้ที่ก้าวขึ้นหน้ามาอยู่กึ่งกลางทาง มีเพียงชายหนุ่มผิวคล้ำในชุดหนังสัตว์ที่ค่อนข้างเปิดเปลือยผิวกายดูประหลาดตา กับสตรีหน้าตาหมดจดที่แต่งกายคล้ายตาลแย่อีกคนหนึ่ง ประเด็นสำคัญคือ ชายคนนี้หน้าตาดีถึงดีมากที่สุด สาบานได้ว่าเกิดมาสองชาติ นอกจากไปจิ้งแล้ว เธอก็เพิ่งเคยเห็นชายหนุ่มที่ดึงดูดสายตาเธอได้ขนาดนี้ ครั้งแรกและครั้งที่สอง เธอล้วนพบเขาในยามค่ำคืน ทั้งเขายังเคลื่อนไหวต่อสู้รวดเร็ว จนเธอมองตามไม่ทัน จึงไม่รู้มาก่อนว่าใบหน้าและรูปร่างของเขาจะทำให้เธอร้องว้าวได้ขนาดนี้ ชิงลี่รู้ว่าไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม แต่ก็อดตาโตกับรูปร่างหน้าตาของอีกฝ่ายไม่ได้ ร่างกายที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามและรอยแผลเป็นของอีกฝ่ายนั้นแสดงถึงความดิบเถื่อนสมชายชาตรีของเขาชิงลี่มองไม่วางตาพลางคิดเข้าข้างตัวเองว่าเธอไม่ได้เป็นหญิงสาวหื่นกามแต่เป็นเพราะชาติที่แล้วเธอสามารถเพลิดเพลินกับอาหารตาแบบนี้ได้จากหลายช่องทางทว่าสำหรับโลกใบนี้ผู้ชายห่วงเนื้อห่วงตัวพอๆกับผู้หญิงเลยทีเดียวดังนั้นตั้งแต่มาที่นี่เธอก็ได้เห็นเพียงแผ่นอกขาวผ่องของสามีคนเดียวเท่านั้น ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียมทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ